ตีลังกาตีลังกาไหม ว้าว very good
ทำอย่างนี้ซ้ายขวาซ้าย นี่มิ้วนี่สวย ต้า
เอาเดียวเอาเดียวเลยเอาเดียว
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้มาลานสกีนะครับ ในเมือง Askim นะครับ สกีสกีนอร์เวย์นะครับโอเค โอ้นะครับก็พาหลานๆมาเล่นสกีนะครับ เดี๋ยวจะลองว่าจะเล่นได้หรือเปล่าครับเราจะเล่นได้หรือเปล่า ลานสกีนะ มันเลื่อนเลย <laughs> ทำยังไงทำยังไง ซ่าหันหน้ามา เออเออเออ ไป สกีครับไปสกี สกี เออ เออเออ โอเค พร้อมยัง ไป ไอเลส อลิซ่า <laughs> เย้ <laughs> เบกเย้ <laughs> ตามหาร้านแล้วครับ อยู่ไหนล่ะ อ้าว อลิซ่า อ้าว เดเดส ไป <laughs> ไป
ไปลองไหมล่ะ ให้พี่เองป้าตอนนี้จังลองเดี๋ยวกูจับ แต่ว่าลมแม่งเจ็บดัก
เออ
ตา
ฮะ
แต่ว่าลมน่ะเจ็บดักชิบหายเลยมึงอย่าล่มก็แล้วกัน
เออ ลิซ่าไปไหนล่ะ ลิซ่าไปไหน เลเลสมาแล้ว ไปใส่รองเท้าด้วย มันอยู่ไหนวะ ลิซ่าไปไหน เออเออเอาไหวแล้วครับหนาว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเปลี่ยนรองเท้า ฮะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
คุณอ่ะ อีกลางเดิน
นี่เป็นฝั่งนี้สนามบาสนะครับ <coughs> อลิซ่าอยู่ไหนไม่รู้ ลิซ่า ลิซ่า ไปฮะ มาเลย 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 เย้ วู้เบรก เดี๋ยวลงต้ามาด้วยด้วยลงต้าไปใส่รองเท้าก่อน อืม ไป อันนี้มาตรงนี้ ไม่รองเท้าลงอยู่นู่น รองเท้าอยู่นู่นไป ย่างใส่กรอก
หัวแตกนะตา เดินไปเลย <laughs> อ่ะเลื่อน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  ตา <laughs> จ้าจ้ามาจับลุงไป <laughs> จ้าบอกกันนะ จ้ามาจับลุงเร็วๆจ้าคนุเยี่ยมปะลุง เยี่ยมปะเยี่ยมปะ เออซ้ายขวาซ้าย <laughs> คลิปนี้ขายขำตาดูมาเยี่ยมปะลุงดูมาเยี่ยมปะฮานาเลียส ฮันคันอีแก ระวังต่ำเด็กหน่อยด้วยน่ะ ไปทางอีสานพุ่น ไปทางไปทางว่ามี <laughs> มึงว่าว่าเน็ตด้วย อาเลียดูมาเยี่ยมปะฮัน เดเลสครับ มาเชีย ทำมาได้เยี่ยมปะมามาครับ เป็นไงความรู้สึก <laughs> สอนลุงสิหนูสอนลุงก่อนนี่มันต้องอยู่ทางนี่มันจะงามแสงบ่แสงนี่งาม
ทำมาอย่างนี้เหรอ
เห็นป้ายนอร์เวย์น่ะเออ
ไม่หรอกต้นไม้
เออ
ไม่ถ่ายรูปนิ่งก่อน ให้มันเห็นทั้งตัว
อาเลียสเซคานุวิสาอาเลียส
เอาเรียนเอาลงไปด้วย
เลียสเอาลุงไปด้วย มาเอาลุงไปด้วยเอาลุงไปด้วย
เราจะไง
ทำอย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายนี่มิ้วนี่สวย ป้า
เอาเดียวเอาเดียวเลยเอาเดียว
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม อาเลียสซาเมนอาเลียส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อนี่ซื้อนี่หนึ่งอาเลียสเอาไหม นี่มุมนี่สวยเพราะว่าแสงมันได้
ให้มันเห็นทั้งตัว
กูลบกูลบฮอกออกแล้วกะ อันนี้แกล้ง เอา
ไป มันมันเจ็บขา
เด็กเด็กหน่อยมันแนมเบิงว่ากูทายถอดสดหรืออีหยัง เด็กหน่อยมันแนมนี่คือมีขากล่องน้ำเบาติอลิสสนุกไหม สนุกไหมคะหนูหนาวหรือเปล่า
พาลงไปหน่อย
พาลุงไปหน่อยอะ <laughs> เอาล้มมึงอย่าล้มนะมึงอ่ะมึงอย่าล้มนะ
ไม่ล้มครับไม่ล้ม
ล้มหรือเปล่า ล้มหรือเปล่าซ่า ล้มแล้วล้มแล้ว <laughs> มุนอุ้ยปุ้ยจิ๊บนี่ อะไรสัมภาษณ์หน่อยเจ็บดากหรือเปล่าเจ็บดากไหม เจ็บดากหรือเปล่าซ่า เจ็บไหม เอาลุงขึ้นนะแม่บัดเนี่ยลุงขึ้นมาได้ ลุงขึ้นมาได้ ลุงสิ เจ็บดากหรือเปล่าซ่า ทำอย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายอ่ะ เออเออซ้ายขวาซ้าย เอามึงไปตัดต่อเอาเขาละผ่าน
ไม่ไหวแล้วครับ ไอ้ซ่า ตีลังกาตีลังกาไหม ว้าว very good เออครับ หนาวจัด สู้ไม่ไหวครับ ได้อยู่